หันเปิดใจบ่หรือว่าจังใด
โดย
เอ้าแต่กี้คือว่าบ่เปิดใจสบัดนี้คือว่าเปิดใจเลย
ตอนนั้นนะปิดเดี๋ยวนี้นะเปิดใจหาคนคุย
อ๋อ กับอีกอย่างเพิ่นก็มีโทรศัพท์ใช้ก็เลยอยากได้หมู่คุยนำ
โดย โดย
โดยประมาณนี้เนาะ กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ่ยโดยเน้องบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยรวมทั้งต่างประเทศนำเด้อพี่น้องสาวลำพรก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลำพรอีกแล้วเนาะ โดยมื้อนี้ทางสาวลำพรเองก็ มาที่บ้านเฮือนของน้องแอนนาเพิ่นพี่น้องเอ่ยหลังจากที่ว่าเฮาบ่ได้เข้ามาหาเพิ่นก็เป็น ระยะเวลาหลายมื้อหลายวันพี่น้องคลิปล่าสุดที่สาวลำพรไปหาเพิ่นก็คือ ไปหาน้องสาวเพิ่นอยู่บนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะทางน้องสาวเพิ่นลกหญ้าหน้าเขาพี่น้องเอ้ยหลังจากนั้นก็บ่ได้เข้ามาหาเพิ่นเลย โดยเนาะแต่ว่ามื้อนี้ทางสาวลำพรก็ได้มีโอกาสเข้ามาหาทางน้องสาวเพิ่น ก็คือเห็นหลายๆช่องที่เพิ่นไปถ่ายทำเนาะก็เห็นทางน้องสาวเพิ่นว่า เปิดใจแน่แล้วก็เห็นทางน้องสาวเพิ่นไป นอนเฮือนหมู่เฮือนคู่แน่พี่น้องเอ้ยทาง FC ที่ว่าเคยหักแพงน้องสาวเพิ่นก็ทักมาเนาะว่า อันเป็นหยังเนาะทางน้องแอนนาคือว่าไปหลิ้นเฮือนหมู่ไปนอนเฮือนหมู่เนาะ โดยมื้อนี้ทางสาวลำพรก็สิมาถามเพิ่นพี่น้องเอ้ยที่ไปที่มาแบบใดเนาะเป็นหยังคือว่า ไปหลิ้นเฮือนหมู่หั้นนะโดยเนาะก็ได้ยิน ข่าวอีกเนาะก็คือน้องสาวเพิ่นก็มีโทรศัพท์พี่น้องเอ้ยตอนนี้เพิ่นได้โทรศัพท์ใหม่พี่น้อง อ่ะจังใดทางสาวลำพรก็สิเข้าไปทักทายสบายดีทางน้องสาวเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย จังใดกะรับชมรับฟังนำกันเด้อพี่น้องโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถือว่ามื้อนี้ทางสาวลำพรก็ได้เข้ามาหา น้องแอนนาเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยเนาะก่อนอื่นก็ทักทายสบายดีทางน้องสาวเพิ่นก่อนพี่น้องโดย สบายดีน้องหล่ะ
สบายดี
โดยสบายดีเนาะหลังจากที่ว่า
โดย
ห่างหายไปเวียกงานทางอื่นพี่น้องเอ้ยทางสาวลำพรก็บ่ได้เข้ามาหาน้องเพิ่นก็เป็นเวลาหลายมื้อหลายวันเติบเนาะโดยหลายมื้อพอสมควร
โดย
โดยเนาะระหว่างที่เอื้อยอันบ่ได้เข้ามาหานี่ก็มีหลายๆช่องเพิ่นเข้ามาหาอยู่บ่น้องละ
ก็เข้ามาอยู่
โดยเพิ่นก็เข้ามาหลิ้นมาล่มนำนี่บ่หรือว่าจังใด
โดย มันก็มาหลิ้นนำนี่แหละ
โดย คือน้องแต่ละมื้อหันไปไสแต่ละมื้อละ
ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
โดย
อ๋อคือตามปกติที่เฮาเคยเฮ็ดคือเก่าผ่านมาบ่
โดย โดย
ช่วงนี้เฮ็ดหยังแน่ช่วงนี้
ก็ไปเฮ็ดทำเคยคือเคยเฮ็ดนั่นแหละ
อ๋อคือลกหญ้าสวนลกหญ้านา
โดย
อ๋อโดย แต่เฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซานหั่นแหละเนาะ
โดย
โดย มื้อนี้กินข้าวกับหยังนางมื้อนี้
ยังบ่ได้กิน
ยังบ่ได้กิน
โดย
อ้าวสวยแล้วยังบ่ได้กินข้าวอยู่
โดย
บ่มักกินข้าวบ่หรือว่าจังได
บ่อยากสู่กินข้าวเท่าใด
อ๋อบ่ค่อยกินข้าวเท่าใด
โดย
ยันอ้วนบ่
บ่อยากกินบ่ได้บ่ย้านอ้วน
เอ้ยพรว่าช่วงนี้อยากจอยพร้อมลงได้นี่ฮะ
โดย
โดยกินข้าวกินน้ำเด้อให้มันถึกโมงถึกยามเด้อ
โดย
จังไดเป็นหยังมาแล้วมันสิยากบ่แม่นหยังดอก โดยไปรับจ้างกะพอได้อยู่บ่เงินคำล่ะ
ก็พอได้อยู่
โดยคือหลายๆท่านเพิ่นก็เป็นห่วงทั้งน้องแอนนาเนาะเห็นแต่เฮ็ดเวียกงอมๆหั่นนะเพิ่นก็ว่าได้ค่าจ้างอยู่บ่หั่นน่ะล่ะ
โดย ก็ได้บ่หลาย
ได้บ่หลายเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ให้เนาะ
โดย โดย
โดยเพิ่นก็เป็นห่วงยันว่าอีหลาไปเฮ็ดเวียกฟรีประมาณนี้นะ
โดย
โดย ทางเอื้อยก็ได้ตอบเพิ่นไปแล้วว่าอันอีหลาก็ได้ค่าจ้างทุกครั้งที่ไปเนาะแล้วก็
โดย
บางคนเพิ่นก็ใจดีเพิ่นก็เอาข้าวเอาน้ำให้เนาะล่ะ
โดย
โดย โอ้คือเห็นโทรศัพท์ใหม่เนาะเมื่อก่อนได้ยินว่าสิไปซื้อโทรศัพท์ใหม่บ่
โดย
หึ
โดยไปซื้อก็หากันมาหาก็ซื้อ
อ๋อแม่นผู้ใหญ่ทางใดเนาะซื้อให้นี่
ก็แบบเงินที่ว่าเอื้อยฝากมาให้หั้นแหละ เอื้อยให้ก็เลยไปซื้อกับหมู่
อ๋อโดยเนาะทางน้องสาวเพิ่นกะเงินที่ว่าเก็บโฮมแล้วก็เอื้อยอ้ายเอาให้บ่ที่เจ้าไปซื้อน่ะ
โดย โดย
ราคาเท่าใดอีหล่ะซื้อโทรศัพท์นะ
ราคาก็บ่แพง 2-3 พัน 20,000 นี่แหละ
2-3 พัน
โดย ถ้าเป็นได้เป็นเงินไทยก็2,000เรา
คือ โดยถ้าเป็นเงินบ้านเฮากะ
ถ้าแต่ว่า
ประมาณล้านหนึ่งบ่ละล้านกว่าๆเนาะ
โดย โดย
โดยพี่น้องเอ้ย ก็ใช้ดีอยู่บ่ละ
ก็บ่ก็ใช้ดีอยู่
โดย เอ้ยว่าสิถามเจ้าเนาะคือมื้อก่อนน่ะเห็นอันทางช่องอื่นเนาะก็สิบ่เอ่ยถึงว่าช่องใด
โดย
เห็นน้องไปนอนเฮือนหมู่บ่
โดย
เอาอันเฮ็ดอะไรคือว่าไปนอนเฮือนหมู่
ก็นอนเป็นหมู่เพิ่นซื่อๆนี่แหละ เพิ่นบ่มีหมู่นอนนำ
อ๋อโดยแล้วก็มื้อนั้นก็คือได้ยินว่าอันทางน้องสาวหันเปิดใจบ่หรือว่าจังใด
โดย
เอ้าแต่กี้คือว่าบ่เปิดใจซะบัดนี้คือว่าเปิดใจเลย
ตอนนั้นนะปิด เดี๋ยวนี้นะเปิดใจหาคนคุย
อ๋อ กับอีกอย่างเพิ่นก็มีโทรศัพท์ใช้ก็เลยอยากได้หมู่คุยนำ
โดย โดย
โดยประมาณนี้เนาะ
คนคุย
โดย พี่น้องเอ้ยเนาะจังใดน้องแอนนาเพิ่นก็อยากมีคนคุย แต่ก่อนคือว่าอันเพิ่นถามมาอยู่หันบ่มีโทรศัพท์เนาะตะกี้เนาะ
โดย
อ๋อ บัดนี้ได้โทรศัพท์ใหม่ได้ไปซื้อกับไผฮะ
ไปซื้อกับหมู่
อ๋อ โดย ได้โทรศัพท์มาใหม่หรือมีแล้วบ่คนคุยหรือว่าจังได
ยังบ่มี
ยังบ่มี
โดย
โดยก็มีเฟซมีไลน์อยู่บ่น้องล่ะ
ก็มีแต่เฟซ LINE ยังบ่มี
นายยังบ่มี
อื
โดย
มโดย
โดย คือแบบอยากมีคนคุยเนี่ยแบบอยากมีแบบ เป็นครูหักครูสร้างครูสมนี่บ่นางอยาก
แบบหาคนกับเพิ่นคุยขอคุยไปก่อนหั้นนะ
อ๋อ
อ๋อโดยก็คืออยากมีเพื่อนใหม่
อยากมีเพื่อน
โดย
อยากมีหมู่คู่ใหม่ประมาณนี้นะ
ใหม่ โดย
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 อยากล่มเนาะล่ะเนาะจะเห็นเพิ่นล่มน่ะคืออยากล่มประมาณนี้บ่
โดย โดย
อ๋อ
โดย
คืออยากล่มนี่อายุประมาณเท่าใดฮะน้องล่ะ
ส่ำใดก็ได้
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 โดย
อ๋อ
โดย
โดยล่มได้เบิดเนาะ
โดยขอแต่เพิ่นขอคุยนำ
โดย โดย
ขอแต่เพิ่นคุยนำ
ถ้าว่าเป็น
โดย
ลุงป้าเอาอาแบบสินะพ่อแม่เป็น
FC
FC แบบนี้นะละก็ได้บ่
ก็ได้บ่
โดย
อ๋อ
อ๋อโดยบ่แม่นว่าเปิดใจแต่ว่าผู้บ่าวเนาะโดย
อันแหละเพิ่น แม่นเพิ่นก็ถามมาอยู่น้องหล่าเมื่อก่อนอ้ายไปถ่ายเจ้าเนาะกับสาวลำพรแล้วก็เลยตอบเพิ่นไปว่าน้องเพิ่นบ่มีโทรศัพท์นะเนาะเอ้ยเนาะ
โดย โดย
โดยแม่นแม่น
เพราะว่าเพิ่นก็บ่มีอีหลีพี่น้องเอ้ย
โดย
แต่ว่าเพิ่นมีบัดนี้ก็ทางป้าบางเทื่อเพิ่นก็อยาก เอาลูกเป็นลูกบุญธรรมประมาณนี้อะนะแล้วก็อยากโอ้ลมนำก็บ่ได้อันว่าประมาณผู้บ่าวดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย
โดย
ก็ คือน้องเพิ่นนี่ก็เพิ่นเว้าเรื่องผู้บ่าวก็น้องเพิ่นเป็นคนเว้าเองเนาะโดยแต่ก็ สิเอาให้พ่อแม่พี่น้องเนาะเฟซไลน์เพิ่นมีแต่ว่าคุยกันเองเนาะอยากลมแบบใดก็เนาะสาวลำพรเนาะ
โดย
แม่นแม่นแม่น
โดย นั่นแหละพี่น้องเอ้ยชื่อแนวใดฮะน้องละชื่ออัน
ก็สิเอาขึ้นในหน้าเฟซให้เนาะ
Facebook เจ้า ชื่อจังไดเนาะ ใส่เบิ่งดูฮะ อ๋อนี่พี่น้องเอ้ย
แอนนาบ้านโคกใหญ่เนาะพิมพ์เป็นภาษาไทย
นี่เด้อพี่น้องชื่อเฟซน้องแอนนาเนาะ
โดย
แอนนาบ้านโคกใหญ่โอ
โดย
โดยพิมพ์เป็น้ภาษาไทยเด้อพี่น้อง
ใครเป็นคนตั้งให้นี่น้องละ
ติดตั้งเอง
ตั้งเอง
ตั้งเอง
โดย
โอ
โอ้้เฮ็ดเองเลยบ่
อันเดี๋ยว
โดย
ถามอีกก่อนเจ้านี่เป็นบ่โตไทยนี่
ก็เป็น
โอ้ เฮียนห้องมหยังก่อนนะ
ป.5
ป .5
ป .5
เขียนโตไทย
โดย
แต่ว่าพิมพ์ไทยได้
ได้
โดย
พิมพ์ลาวก็ได้บ่
โดย
โอ
โอ้้ถือว่าเก่งเลยเนาะ
เก่งเก่งเก่งพี่น้องเอ้ย
โดย เรียนฮอดห้องป.5
โดย นั่นแหละน้องหลาเนาะถ้าว่าเพิ่นทักมาเนาะผู้ใหญ่ใจบุญเนาะหรือว่า FC ที่ว่าอ้ายไปถ่ายเจ้าแล้วก็สาวลำพร
โดย
โดยแม่น
เรื่องแบบนี้ก็ยังให้คุยกันเองอะนะ
โดย
น้องหละ
แม่นแม่น
โดยหากเจ้านี่อยากมีคนคุยเนาะ
โดย
โดย อยากมีคนคุย
โอ้ นั่นแหละแต่ว่าเพิ่นทักมาก็โอ้ลมกับเพิ่นน้องหละเอ้ยเนาะ
โดย
โดยแม่น
โดยเพราะว่าก็บ่ฮู้ได้ว่าเจ้าเปิดใจหั้นนะจนเจ้าบอกว่าเปิดใจได้จังฮู้เพราะว่าเห็นแต่ทำคลิปหลายท่านเนาะเพิ่นมาถ่ายเจ้าว่าเปิดใจหั้นนะ
โดย โดย
โดย เฮือนชานน้องหลาเขานำจำปายังอยู่บ่แต่มื้อนั้นนะหรือว่าจังได
ก็ยังอยู่
โดย
โดยเดี๋ยวนี้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินน่ะได้ล่ะ
ก็ปกติคือเก่าเฮ็ดไปได้แบบคือเก่าหั้นแหละ
โดย
อ๋อ
คือทางแม่เพิ่นก็ได้มาหาอยู่บ่ช่วงนี้
ก็บ่ได้มาอันนี้
บ่ได้มา
อ๋อบ่ได้มา
โดย
โดย
ก็คืออัน ป้าเนาะ
โดย
โดยถามเรื่องป้าซะคือป้านี่เพิ่นก็มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกินข้าวกินน้ำนำกันคือเก่าบ่หรือว่าจั่งใด
บ่นี่ขึ้นไปอยู่ผู้เดียวเลาอยู่คนเดียว
อ๋อ
อ๋อ
เจ้าก็เฮ็ดผู้เดียวบ่
โดย
ทางป้าเพิ่นก็อยู่ผู้เดียว
อืม
โดยก็มีคนมายืมเลาแล้ว
ไผหานาง
ก็พี่น้องใกล้เรือนหั้นแหละ
พี่น้องใกล้เฮือน
โดย
โดย
อ๋อเพิ่นเป็นไผเป็นลูกเป็นหลานนี่บ่
โดยเป็นหลานของใกล้เรือนซื่อๆหั้นแหละเป็นหมู่เดียวกันหั้นแหละ
โดยคือนางก็ยังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินผู้เดียวคือเก่าบ่ล่ะ
อืมโดย
โดย
อ๋อนั่นแหละเนาะเพิ่นก็เหงาพี่น้องเนาะ ค่ำมาแล มีโทรศัพท์เบิ่ง YouTube เบิ่งอยู่บ่ข่อยนี่
บ่
อ้า
อ้าวบ่ได้ติดตามกันจักดี้อันนี้เนาะ
วต้องเข้าไปติดตามเด้อ ช่องสาวลำพรกับช่องบ่าวพามี Channel เด้อ
โดยเข้าไปเบิ่งให้แหน่เด้อ
โดย
อ่า
โดย
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เบิ่งให้กัน่แน่เห็นว่ากะ
แม นแม่น
ก็ยังใช้ชีวิตปกติเนาะน้องหลานเนาะอ๋อทำมาหากินผู้เดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
แต่ละมื้อนี่ไปรับจ้างยังแน่ซุมื้อนี่
ก็บางเทื่อก็ลกหญ้ารับจ้าง
ลูกหญ้ารับจ้าง
โดย
อ๋อ
โดย
เพราะว่าช่วงนี้
เฮ็ดเวียกตามฤดูกาลเนาะ
แม่นฝนตกช่วงนี้เนาะหล่ะเนาะ
โดย
โดย
ก็เลยว่าลกหญ้าใครแต่ว่ามีโทรศัพท์แล้วเนาะ
โดย
เงินที่ว่าเอาให้นี่ซื้อโทรศัพท์นี่เท่าไรก็จะเว้ากินนี่
ถ้าเป็นเงินกีบก็ล้านหนึ่ง
เป็นกีบก็ล้านหนึ่ง
โดย
โดย
อ๋อ
ถ้าเป็นเงินบาทก็2,000บ่ละ
โดย
เก็บโฮมบ่ไอ้นะ
โดย
ป้าเพื่อสิได้โทรศัพท์เครื่องหนึ่ง เนาะ
ไปรับจ้างก็ หลายมื้อเติบเด้เนาะ
แม่นแม่น
โดย
เฮ้ย
บางมื้อน้องเพิ่นก็ได้เท่าใดก็ละ
มื้อก็ถ้าว่ารวมหัวกันก็ได้100,000
100,000
โดย
อ๋อโดยแบบมื้อที่แบบว่าขึ้นกับหน้าเวียกบ่
อ๋อ
โดย
ขึ้นกับอันบ่อนที่เราไปนำเนาะ
โดย
คันว่าเพิ่นจ้างให้ค่าแรงน้อยก็น้อยแม่นบ่
โดยก็เทื่อก็น้อย
โดย โดยบางเทื่อให้ค่าแรงหลายก็สิได้หลายแน่เนาะตื่ม
โดย โดย
โดย
กัน
โดย นั่นแหละน้องหล่าเอ้ย
โดย
การว่ามีโทรศัพท์แล้วเนาะสารลำพรเนาะก็ยังให้
โดย
อาศัยให้มันถูกทางเนาะ
โดย
แม่นแม่นแม่น
คือเพิ่นโทรมาก็รับสายปกติถ้าว่าเพิ่น ทักมาเว้าจาบ่สุภาพเฮาก็บ่คุยยาวน้องล่ะเนาะ
โดย
โดยก็ให้ระมัดระวังเนาะโดย
โดยอันนี้ก็อยากแนะนำหน่อยนึงโดย
คือโทรศัพท์ก็มีผลดีแล้วก็ผลเสีย
แม่น
โดย
โดย
คือเพิ่นทักมาบ่ว่าจะเป็น FC เนาะแม่เอื้อยอ้ายเพิ่นทักมาถ้าว่าเพิ่นโทรมาโทรคุยก็โอ้ลมเพิ่นปกติโอ้ลมนำเพิ่นน้องหล่าเอ้ย
โดย
โดยแม่นแม่น
มันก็จะมีทางคนดีและก็ผลร้ายถ้าว่าเฮาเฮ็ดในทางที่ดีมันก็ดีได้น้องหล่าเอ้ย
โดย โดย
โดย นั่นแหละเนาะพี่น้องเข้ามาหาน้องแอนนา เสื้อนี่ยัง บ่ได้ซื้อใหม่บ่แต่พุ่นยังใส่อัน
ก็ใช้ตัวนั้นน่ะก็
อ๋
ซัก
โอ้ซักแล้วก็เปลี่ยนถัดไปถัดมา
อ โดย
โดย
อืมโดย
อันแรกเนาะอยู่ผู้เดียวกลางค่ำกลางคืนก็ระมัดระวังได้น้องเอ๋ยเนาะอยู่เฮือนประตูประต่างก็แน่นหนาอยู่บ่
โดย บ่แน่นปานใด
บ่แน่นปานใดอ๋
โดย
อืม
อ จังไดเนาะกลางค่ำกลางคืนคันไดนะให้ดึงขึ้นเทิงเด้อกลางคืน
โดย
ได้ดึงขึ้นอยู่บ่อะไรแต่ละมื้อนะ
ก็บางเทื่อก็บ่ดึงบางเทื่อก็กายเงิ้งเอา
อ๋อ
โอ้คันกายเงื่องเอานี่ก็ คันว่ามีคนสิขึ้นไปนี่ก็ง่ายๆเด้อน้องละเอ้ย
โดย
โดย
โดยระวังเด้ออยู่ผู้เดียวซ้ำ
ระวังให้ มีสติระวังโตหั่นแหละน้องหละเอ้ย
แม่นแม่น
โดย
นอนกลางค่ำกลางคืน ไรเนาะแม่ยายแม่ยิงพี่น้องเอ้ยได้ออกไปนอกคุณอยู่บ่ไปหาแม่อยู่บ่
บ่ก็บ่ได้ออกมาหาเลา
อ๋อโดย
คือแม่เพิ่นก็เมื่อนอนอยู่เฮือนน่ะสาวบ่ช่วงนี้หรือว่าไปนอนนานำพ่อพุ่น
นอนนำเอื้อยสาวเพิ่น
อื
อ๋อโดยโดย
มโดย
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิบ่เว้าถึงนะเนาะเอ้ยเนาะ
โดยโดย
โดย ก็ที่มาถ่ายน้องก็เพราะว่าความสงสารนั่นแหละน้องแอนนาเอ้ย
โดย
คือเครื่องของก็ตั้งแต่เฮาซื้อให้พุ่นแหละเนาะพี่น้อง
โดย
น้องเพิ่นก็ยังใส่อยู่เนาะที่ว่าผู้ใหญ่ทางบ่าวพามีมอบให้เพิ่นน้องหล่าสมมุติว่ามีผู้ใหญ่แบบอยากฝากเครื่องฝากหยังมาให้เป็นเครื่องนุ่งเครื่องหยังก็สิเอาอยู่บ่
เอา
อ๋อ โดยนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าว่าเฮามีผู้ใหญ่เนาะเอื้อย
โดย
มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาเฮาก็สิมามอบให้น้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
นั่นแหละเพิ่นก็ได้ใช้ชีวิต อยู่คนเดียวเนาะ
อยู่คนเดียวกินคนเดียว
จักสิว่าแนวใด อยู่คนเดียวกินคนเดียว
โดย เฮ็ดเวียกคนเดียวประมาณนี้
โดย
อิสระเนาะ
ก็ อิสระอยู่แต่มันก็เหงาเด้บ่พอมีเอ้ย
มันก็เหงาแม่นอยู่
โดยแม่นก็บ่ติทางน้องสาวเพิ่นได้เพิ่นก็อยากได้โทรศัพท์เพราะว่า
แปลกเนาะ
มีคนคุยหั้นนะโดย
แม่นแม่น
อาจสิเป็นพ่อแม่บ่แบบพ่อฮักแม่ฮักบ่เป็น FC บ่ก็คุยได้เนาะล่ะเนาะ
โดย
โดยคุยได้
โดย ก็บ่ได้หาว่าเปิดใจให้ผู้บ่าวผู้แพ้วอย่างเดียวเนาะ
แม่น ที่ว่าเปิดใจคือ
โดย
โดย
เปิดคนคุยเด้อพี่น้องเปิดให้คนรู้จักว่าสิซะมีตัวตนในโลกโซเชียลเนาะ
โดย แม่นแม่นแม่น
และมีคนทักมาถ้าว่าเพิ่นเห็นเพิ่นก็คลิกเข้ามาขอเป็นหมู่เป็นเพื่อนเฟซประมาณนี้เนาะ
โดย โดย
โดย
ก็เป็นการดีได้บ่คะมีเพราะว่าหยังคือแม่ๆหลายๆท่านเนาะเพิ่นก็ทักมาด้วยความเป็นห่วงเป็นใยหั้นนะ
โดย โดย
คือเพิ่นก็อยากได้เฟซได้ LINE ของน้องสาวเพิ่นแต่ว่าเมื่อก่อนก็บ่มีโทรศัพท์เนาะ
โดย โดยโดย
โดย
โดย
เพิ่นก็สิได้แนะนำน้องหั้นนะแนะนำน้องแล้วก็บอกสอนน้องช่วยกันหั้นนะ
โดย อันนี้คือน้องเพิ่นซื้อเองเด้อพี่น้องเนาะโทรศัพท์
โดย
เพิ่นก็บอกว่า
โดย
อยากมีคนคุยเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยอยากมีคนคุยโอ้ลมนำเพราะว่า อยู่กับเหงาเนาะ กลางคืนนี่ค่ำมาเลยนอนแล้วบ่นางหรือว่าจังได
บางเทื่อก็เบิ่งโทรศัพท์
อ๋อแต่ก่อนนี่
โทรศัพท์นี่ซื้อด้นแล้วบ่ลืมถามซื้อได้จักมื้อแหละ
ก็ 2-3มื้อแล้ว
2-3มื้อ
อ๋อหากะซื้อ
สองกับสามเป็นเท่าไรก็สองเป็นห้ามื้อ
เป็นหา
โดย
<laughs>
เอ้
โดย
ยเราหยอกเข้าหัว
ประมาณนี้เนาะล่ะเนาะ
โดย
เลย
โดยหากระซื้อเนาะ
โดย
โดย
นั่นแหละน้องหละเอ้ย คือเงินนี่ใช้รายเดือนบ่หรือว่าจังได
ก็บ่หลายเดือนปานใดก็2-3เดือนก็เบิด
รายเดือนบ่ประมาณว่ารายเดือนบ่ตั้งเน็ตราย
อ๋อ เติมเน็ตให้นั่นล่ะ
โดยก็บ่เติมธรรมดา
เดือนบ่
เติมธรรมดาก็
อ๋อ
โดย
โดย
10,000ประมาณนี้
โดย
10,000 กีบพี่น้องเอ้ย
โดย 10,000 ในกลุ่มจักมื้อเนาะ10,000
โดย
ก็ 3มื้อ
กีบนี่ โดยคันเป็นเงินบาทก็20 บาทเนาะเดี๋ยวนี้
แม่นแม่น
โดย20 บาท
และน้องเอ้ยมีแต่ว่า
กลุ่ม 3 มื้อ
โดย
อยู่เฮือนผู้เดียวก็ให้ระมัดระวังเนาะกลางค่ำกลางคืนก็ คือว่าเลยเนาะเพิ่นกับพี่น้องแต่ว่าหมู่อยู่เฮือนผู้เดียว หมู่พาไปหลิ้นกับไปนะเนาะไปเฮือนหมู่อะนะ
โดย
โดย
คือเฮาสิอยู่เรือนผู้เดียวนี่ก็รู้สึกเหงาอยู่เดะโดยคือกลางเวียงกลางเว็นสมมุติว่าบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็
แม่น
ไปอยู่กลางบ้านกลางเมืองเฮานี่ก็คือสิบ่เป็นหยังดอกบ่พามีเอ้ย
แม่นแม่น
โดย
แต่มีแต่อยากให้ระวังหั้นแหละน้องหล่าเอ้ยแม่ย่าแม่ยิงบ่อยากให้ไปกลางค่ำกลางคืนเด้อ
โดย แม่นแม่น แม่นถ้าเป็น
โดย
โดย
กลางคืนแล้วบ่อยากให้ไปแท้ๆเลยเป็นกลางคืนน่ะ
กลางเว้นกะแบบบ่อยากให้ไปประมาณว่าซุ่มแซวกินนู่นนั่นนี่อะนะน้องหล่ะมันจะส่งผลบ่ดีต่อเฮาหั้นนะน้อง
แม่นแม่นแม่น
โดย
หล่ะ
โดย
อีกอย่างเพิ่นเบิ่งกะผู้เพิ่นซอยเฮาแล้วก็คนข้างภายนอกเพิ่นก็อาจจะมองว่าเฮาเป็นคนบ่ดีอะนะน้องหล่ะ
โดย
แม่นแม่นแม่น
มีแต่ว่าให้ เจ้ารู้จักเก็บรู้จักหารู้จักหาเงินเลี้ยงตัวเอง
โดยแม่น
น้องหล่ะเอ้ยเนาะ หาเงินเลี้ยงตัวเองคือแบบใดคือว่าหาเงินมาก็ให้รู้จักประหยัดโฮมไว้เพราะหยังเพราะว่า
โดย
บางเทื่อเป็นเจ็บเป็นไข้เอาไว้ซื้อหืดซื้อยาเนาะสารลำพร
แม่นแม่น
โดยหั้นแหละน้องหลาย
เฮาแฮ่งพึ่งตนเองหั้นนะโดย
แม่นเพราะว่าเฮาพึ่งตนเอง
ตัวนี้สำคัญแรงล่ะเอ้ย
โดย นั่นแหละน้องหลายคือมื้อนี้ก็เข้ามาโอ้มาล่มเนาะสารลำพร
โดย
บ่ได้เข้ามาดนก็คิดฮอดอยู่บ่
คิดฮอด
อ๋อ
โดย
คิดฮอดบ่แว่เฮือนสาวลำพรแท้เนาะ
ก็บ่ได้ข้อยก็บ่ได้แวะ
บัดนี้ได้ โทรศัพท์แล้วก็คิดฮอดก็โทรหาเนาะ
แม่นแม่นโทรหากัน
โดยเพราะว่าเพิ่นมีโทรศัพท์แล้ว
โดย
โดย ส่วนมากนี่จะย่างไปซื้อเครื่องอยู่พุ่นเนาะ
โดย
ซื้อแนวอยู่แนวกิน อะไรแม่ป้าก็อยู่ดีมีแห้งอยู่บ่แม่ป้า
ก็เลาก็อยู่ดีมีแรงก็ไคแหน่
โดยเพราะว่าอ้ายก็บ่ได้เข้าไป
โดย
โดย
โดย เอาไปมื้อนั้นกับพ่อเพิ่นน้องหลาเอ้ยเนาะว่าสิไปลิ้นน้ำเพิ่น
โดย
เพิ่นไปหน้าบ่แต่ละมื้อ
ก็ไป
อ๋อโดย ฝากความคิดฮอดคิดถึงเพิ่นในเด้อเนาะแม่ป้า
โดย
<laughs> โดยมื้อนี้นี่คืออันสิไปไสต่อเองนี่น้องละ
บางเทื่อก็สิไปหาขุดดอกไม้
คุณหน่อไม้
คุณหน่อไม้โอ
โดย
อ๋อ
้ โดย หามาแกงบ่หรือว่าจั่งใด
แกง
โดยหามาแกงกินกลางวัน
กินกลางเว็น
แกงกลางเว้น
โดย
เพิ่นนี่แบบ
ผู้เดียวก็แกงบ่
โดย
จังใดเนาะอยู่คนเดียวพี่น้องเอ้ย ชีวิตคนเฮา
ใช้ชีวิตคนเดียวเนาะ
ตามลำพังได้คนอื่นแบบสิ
แม่นแม่นตามลำพัง
บางท่านก็เนาะเพิ่นเห็นไปซื้อนู่นนั่นนี่พี่น้องเอ้ยในอยู่แนวกินเนาะเพิ่นก็ถ่ายไว้สิซะเนาะ
โดย
โดย
ประมาณนี้
แม่นแม่น ก็ว่าน้องไปหลิ้นประมาณนี้นะโดย
แม่นที่จริงก็พี่น้องเฮาอยากให้พี่น้องเห็นเนาะพี่น้องเนาะตอนน้องเพิ่นเฮ็ดเวียกผมเป็นพี่น้องเอ้ยคนเฮาก็จะมีตอนนอนแน่เนาะคันเราไปถ่ายตอนนอนก็นอนว่าสิซะ
แม่น แม่นแม่น
ถ่ายตอนไปหลิ้น โอ้ลมเพื่อนหมู่สมมุติไปถ่ายเพื่อนหมู่ก็แบบไปหลิ้นเนาะ
โดย
โดย
โดย แท้น้องเพิ่นก็เป็นคนขยันดุหมั่นอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย คนเฮากับบางเทื่อก็พักเนาะบัดมือเมื่อย มือเมื่อยก็พักแน่น้องหล่ะเอ้ย
โดย
อย่าไปได้ผู้เดียวไปหาหน่อไม้โนยังในป่าผู้ย่านได้เนาะสารพร
โอ้แฮ่งเป็นตาย้านเลยแหละ
แมนอันตรายได้น้องเอ้ย
อยู่บ้านเฮาไปหาก็ไกลได้อหน่อไม้กะไปหาอยู่ดงพู้นเด้โดย
โดย แมนแมน นั่นแหละเนาะพี่น้องเอ้ยอ่ะมื้อนี้ก็ซุ้มอ้ายเลยกะ เอื้อลำพรเนาะเขามาลิ้นน้ำเด้อน้องเด้อ
โดย โดย
เดี๋ยวมีโอกาสมื้อหน้ามื้อในเนาะก็สิ
โดย
โดย
มาโอมาลมใหม่มื้อนี้น่ะบ่ได้มีหยังมาฝากเด้อมื้อนี้เนาะเพราะว่าเข้ามาหายันบ่พ้อนะน้อง
โดย โดย
โดยอันนี้ก็เข้ามาเสี่ยงเบิ่ง
หละเอ้ย โดย
โดยเพราะเฮาบ่ได้นัดน้องสาวเพิ่นเด้
โดย
อาจังใดก็ซุ่มอ้ายแล้วก็เอื้อยเนาะก็สิบ่รบกวนให้เจ้าไปหาหน่อไม้มาแกงกินตอนเที่ยงก่อนน้อง
โดย
โดย
หละเอ้ยเนาะอาจังใดคลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปเลยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยสบายด
สบายดี
ี